มา ดูดิครับดูดิครับผมคมป้าคนดู ดูดิครับผมคมป้าคนดูโอ้โหแบบ Luxury World Luxury World อีเจนี่แมงนี่ตีกันเลยตีกันเลยตีกันเลย ตีกันเลยตีเลยตี ตีตี เฮ้ยเพื่อนตี ตีตี กลัว ลูกกลัวตีแนะนำ skill การเล่นสำหรับคนที่ชอบดัน rank คือ skill เนี่ยหลักๆที่เราเล่นกันเนี่ยผมนะสำหรับผมเนี่ยก็จะเป็น 1 ทัตสึยะ 2 โอไลออน ทีนี้เนี่ยคนดูก็อาจจะอยากรู้ว่า combo ของแต่ละ skill เนี่ยมันคืออะไรบ้างอ่ะผมจะเปิดก่อนเลยคือทัตสึยะเนี่ยผมจะเล่นคู่กับโจตาฟอร์ด EP แต่ว่าที่สำคัญเลยนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนาคน้อยครับนาคน้อยเนี่ยเวลาเราแบบว่าม้วนยานะครับพันไปพันไปเนี่ยพันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำการฟื้นฟูเห็ดทุกครั้งที่เราเพิ่มเลือดจากกล่องยาหรือเพื่อนยิงฮิวมาให้เราเนี่ยมันจะเพิ่มเห็ดนะครับทุกคนก็คือใช้ได้ดีมากเช่นกันครับโอไลออนที่ผมใช้เนี่ยก็จะใช้นาคน้อยเหมือนกันเพราะว่าพันยาและเพิ่มเห็ดมันก็จะสามารถกดโอไลออนได้มีโอกาสที่จะกดได้มากขึ้นดีกว่า ก็คือถ้าเราแบบคำนวณยาดีๆหรือว่าพันยาบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ดีสำหรับการใช้นาคน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตโอไลออนนะก็จะมีมิเกลเนี่ยขาดไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราขาดมิเกลเนี่ยแทบจะกดโอไลออนไม่ได้นะมันเป็น
Okay.
combo คู่กันนะครับ2 skill นี้แล้วก็อีก2 skill เนี่ยผมแนะนำเป็นฟอร์ดกับไนลินะครับฟอร์ดเนี่ยดียังไงก็คือเวลาเราโดนสกิดเนี่ยมันจะเด้งเลือดให้เราดีกว่านั้นเนี่ยคือถ้าเรากด skill กดหรือกด skill กดใช้เนี่ยมันจะรี cooldown อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมี cooldown 2-3 วิหรืออะไรเลยกดปุ๊บรีปั๊บเลยนะครับผมนะยิ่งคู่กับโอไลออนเนี่ยและเรา trade ดาวได้เนี่ยก็กดได้เรื่อยๆเลยนะครับผมส่วนไนลิเนี่ยก็เอามาเด้งเลือดให้เราจังหวะแบบอยู่ไกลไงยิงวัดระยะไกลก็ตั้ง ice wall ไปมันก็จะเด้งเลือดนะครับผมก็ถือว่าดีมากก็เซต skill ที่เราจะเล่นวันนี้ก็เป็น2 skill นี้เดี๋ยวในเกมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเท้าขึ้น น็อกหนึ่งอู้ดูแดงแดงแดง แดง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 โอ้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  เอ้า ไปเร็วเอ้า
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว นี่ไง Luxury World เป็นการรัดเพื่อนแบบ Luxury จริงๆ
ขอบคุณนะ
คือ3คิวแบบหลอมๆว่ะเชื่อเออโหดเกิน เฮ้ยแล้วเขาไปไหนวะ อ๋อเขายิงตีใหม่เพื่อนเราอะ ตื่นตอนไหนเมื่อเช้าประมาณกี่โมงไม่รู้ว่ะ10 กว่าโมงตื่นมาระบบก็แจ้งเตือนเลยอะ คุณเดช หล่อเกินไปโปรดใช้ยาลดความหล่อด่วนเนื่องจากจะติดใจและติดหล่อเกินไปกรุณาใช้ด่วนตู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  เฮ้ยแล้วมันยิงกับใครวะอ๋อเนี่ยยิงกับตัวนี้ เฮ้ยนี่ไงเซเว่นหน้าเรามี
พบศัตรูแล้วขอของหน่อย
เอ้าทำไมมันไม่ยิงเรา คืออะไรเนี่ย น้องไหวปะล่ะไหวบ่ ไหวบ่น้อง เอาขึ้นบนหัว เราทำอะไรมันไม่ได้อะมันอยู่เทิง ไปที่หนึ่งโชว์หน่อยได้เลย ผมว่าผู้ที่ร่วมชะตากรรมกับเราเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่น่าจะยังหลับอยู่นะแต่ว่านัก
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
stream ต้องไปต่อไง ถามไม่สร้างสรรค์ อุ๊ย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  เรียบร้อย โอ้ มาก กูต้องกลับไปไอ้นู่นน่ะนะแล้วก็มาดีดใหม่อะนะ น้อง ไหวไหมเนี่ย ยังมีสมองไหมฮะ ลองเช็คดูดิลองเคาะหัวดูดิน้อง มันยังมีอะไรอยู่ในสมองหรือเปล่าเกณฑ์โลกที่น้องมี ยังมีสมองอยู่ไหม ตอนแม่คลอดมาเหมือนมีน้อยตอนนี้ไม่รู้หดหายไปหรือยัง เช็คดูบ้างก็ดีนะ เพราะจัดแน่นอนอยู่แล้วพี่เป็นนักร้องเก่า
ขอของหน่อยรู้แล้ว
นักร้องไม้ทองแดง
ไปตรงนั้น
คู่แข่งนักร้องไม้ทองดำ
ขอของหน่อย
เป็นเพื่อนกับนักร้องไม้ทองคำ อุ้ยเดอเด้งเดอเดอเด้งดังเดอเด้งเดอเดอเด้งดัง อุ้ยเดอเด้งเดอ อย่าเข้าไปข้างในดิอุ้ย อดเลย จริงๆอยากเล่น AK ใหม่ AK ใหม่ดี ขอดูตั้งค่าหน่อยอ่ะดูเลยเนาะ อ่ะ ดูเลย เห็นไหมเห็นยังแคปเลยน้องแคปเลยแคปเลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
แคปเลยน้อง พี่เปิดให้ดูเลยนะ พี่ไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนเลยนะเนี่ยพี่เปิดให้น้องดูคนแรก น้องดูแล้วอย่าไปบอกใครนะอ่ะแคปเลยทุกคนแคปเลยแคปเลยทุกคนตั้งค่าเด็ดบูอย่าไปบอกใครนะ อ่ะ แคปเลยเพื่อน3 2 1 3 2 1โอเค โอ้ ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเนี่ยมีน้องคนนี้เขามาขอไงผมไม่ต้องแบบบอกจริงๆผมรักคนดูครับ ผมรักคนดูต้องบอกงี้
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าผมมีตัว
ขอของหน่อย
มีโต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 มาโตมาโตมาโต
ขอกระสุนหน่อย พบศัตรูแล้ว ขอกระสุนหน่อย
เฮ้ยนี่ไงซ้ายมือเลงใครวะเพื่อน เนี่ย เลงใคร ตัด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 เรียบร้อย ไม่เจอตึงเลยว่ะเช้าอยากเจอแบบลุมแบบ81อะไรเงี้ย 11แบบ21อะไรมันคือมันเอาพี่ไม่ลงอยู่แล้วมันเป็นเบสิกอะ คิดว่าเบสิกมากอะ เฮ้ยใครรอมาเห็นไหม เห็นป่ะโอ้โหเราแบบไหวชิวเกินเพื่อน โดน81เฮ้ยล่วงหนึ่งว่ะ เจ็บมากดูดิเจ็บมากดูดิ
ขอของหน่อย
สุดวิ่งไวไม่มีด้วย ไม่เป็นไรเราเดินเอา มา ดูดิครับดูดิครับผมคมป้าคนดู ดูดิครับผมคมป้าคนดูโอ้โหแบบ Luxury World Luxury World อีเจนี่แมงนี่เฮ้ยซ้ำก่อนอันแน่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อุ้ย 12 elim อ่ะไอช่องโหดเปิน
พบศัตรูแล้ว
Luxury World อุ้ยเพื่อนโดนอีกแล้วเพื่อนโดนอีกแล้ว ซอยอยู่ซอยอยู่เอ้าอันนี้มันนี่หว่าไม่ใช่เพื่อนเรา อันนี้มันนี่หว่าอันนี้มันนี่หว่าอุ้ยอ่ะ โบแมนว่ะจักซี่โบแมนแล้ว โบแมนแล้วโบแมนพี่น้องเอ้ยเพื่อนเราดูซ้ำเอ้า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  พี่น้องอยู่ขวามือพี่น้อง อุ้ย อุ้ย อัดตัวเลยเนี่ยไปยืนรออะไรล่ะยืนเอ้า ถือลาดว่ะเฮ้ย อยู่ซ้ายมันอยู่ทางซ้ายเอ้า มันอยู่หัว อยู่หัวเหรอ อยู่หัวก็น่ากลัวนะเนี่ยกวนนะกวนนะกวนนะเนี่ยกวนนะกวนนะกวนนะคะ คือข้างหลังก็ยังยิงแซมมาอยู่นะเนี่ยได้ยินเสียงปืน เพื่อนดาวขึ้นเพื่อนดาวขึ้น นี่ไง หัวระเบิดหนึ่ง หัวระเบิดสอง ซ้ำก่อน ไปตู้เหรอ
Killing spree.
อุ้ย โอ้บันไดเลื่อนไปแล้วไม่รอเราเลย อุ้ยทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะไอ้วงจะแรงแล้ววงจะแรงแล้วเข้าวงดีกว่า ออกซ้ายไปแล้วออกซ้ายไปแล้วศัตรูออกซ้าย ปิ้ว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  อุ้ย luxury เริ่มแย่ว่ะ luxury เริ่มแย่ว่ะ หาแล้วทำไงดี เราต้องซื้อของว่ะเราต้องดันไปเลยว่ะ เอื้อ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 อุ้ยโอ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 ้ย
พบศัตรูแล้วของหน่อย
หายแล้วว่ะที่สูบหมด เพื่อนมีที่สูบไหมเพื่อนสูบแล้วหมด อุ้ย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  โอ้โหลืมมาโดนแบนใหม่
ขอของหน่อย
หายแล้ว ชิบหายแล้วว่ะชิบหายแล้วว่ะ ชิบหายแล้วว่ะไปยังไงวะ ขวาก็มีว่ะ โอ้บนอยู่บนหลังคา อยากให้เพื่อนไปก่อนว่ะถ้าเราไปแล้วเพื่อนจะล็อกให้เราได้ป่ะวะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเพื่อนเลยว่ะ เรียกรถแล้วกัน มันจะเรียกรถแล้วดั้มไปเลยอ่ะ จังหวะนี้แหละไป เชมาดูตับตาตาดีดาดีดาตาดีดาดีดาตาดีดาดีดา ผมมาถึงแล้ว มาแล้วนะเพื่อนเรามาแล้วนะเรามาตามนั้นแล้วนะ เพื่อน มา แล้วลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ว้าว ว้าว ฮีโร่ฮีโร่ ปาละลายก่อน บุ้ม บุ้มไปยังมันลงยังวะ เอามันไปเร็วยังมันลงไปเร็วเฮ้ยมันโหนสลิงหนีเราเลย ขวามือ ฮีโร่อ้าวอ้าวอย่าเห็ดคอยอย่าเห็ดคอยอ้าวอ้าวเอาซอยเดียวเอาเอาเอา โอ๊ยแตก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ซอยแน่ซอยแน่ สวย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 อู้ วงอยู่กับเราวงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา ทำใจดีไว้ทำใจดีไว้ทำใจดีไว้ อย่าเห็ดค่อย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  เราไม่มีไอ้วอเราไม่มีไอ้วอเพื่อนเราไม่มีวอ กับระเบิด เย่แล้วเย่เย่แล้ว พ่อจ้าแม่จ้าสวยหนูแน่ ตีกันเลยตีกันเลยตีกันเลย ตีกันเลยตีเลยตี ตีตี เฮ้ยเพื่อนตี ตีตี กลัว ลูกกลัวตีตี กลัวตี เอาไปตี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  กลัว ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว
ขอของหน่อย
อยู่ไหนวะอยู่นู่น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 อยู่บุญอยู่บุญอยู่บุญ อ้าวกลัวกลัว ไปยืนรออยู่ยืนรอดูมาดิ ตี วู้ฮู้ Luxury World โหดเปล่าเฮ้ยโหดเปล่า สำหรับเกมที่1เนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของ skill ทัตสึยะเนาะทุกคนเนี่ยคิดว่าดีไหมครับสำหรับเซต skill นี้ผมก็คิดว่าใช้ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่เราแบบว่ากดปืนแล้วก็กดยิงแค่นั้นพอนะครับผมไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปดูกันต่อเกมที่2กันเลยเป็นการเล่นโอไรออนนะครับก็สุ่มทีมแบกเหมือนเดิมนะครับ หาละ เหรียญมันไม่มี
เขา stream อยู่เนี่ยไปดูดิเนี่ย
หรอ เหรียญมันไม่มี
Double kill.
400นี่จะยังทันอยู่ เอ้ามันก็มีเหรียญให้เหยียบนี่ตรงที่เราลงเมื่อกี้เนี่ยมันบั๊กนี่หว่า
ไม่คิดว่าจะเจอเลยนะเอาจริง รู้พี่ ผมติดตามเขามานานแล้วนะ
ติดตามก็อยู่กับ
เนี่ยมันเหรียญมันอยู่ตรงนี้มันบั๊กว่ะ
ผมติดตามแกตั้งแต่สมัยแกยังแข่ง FreeFire อะ
เฮ้ยเขาโดนยิง นักแข่งนะพี่
ใช่พี่เมื่อก่อนผมเป็นนักแข่ง
เฮ้ย133
มีตัวโดดใหม่มีตัวดีที่ไปนี่
เอ้ามันมายังไงวะ
เด็ก
เฮ้ย
มีตัวโดดใหม่อะพี่เมื่อกี้มันมี
Triple kill.
มีคนไปหน้าตู้อะ เฮ้ยแล้วมาเมืองนี้เยอะจังวะขอบวงนะเหรอ เฮ้ย3-4ตัวเลยว่ะ
เจ็บ
ดาว2
Dominating. Unstoppable.
ไปที่คลังแสง ได้เงินซื้อไอเทม
ดาวอีก ดาวอีก
ยกตัวหนึ่ง
หมดปะเนี่ย โดนถาโถมแบบหนักหน่วง เดี๋ยวมีต้องโทรก้อนว่ะโดนโถมขนาดเนี้ย
ยาไม่มี
โทรก้อนโทรก้อนโทรใจ โทรไปเขาก็ไม่รับ วัยรุ่นไปเปิดคลังกันวัยรุ่น
ได้ครับพี่ชาย
ครับผม
ไอ้
เปิดคลังเปิดคลังเปิดคลังแสง
ผมไม่เชื่อ
มันไม่เชื่อเนาะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ขออนุญาตทิ้งพี่ทิ้งน้องเกมหนึ่งนะ
ดาว ดาวอุ๊ยหลัง ดาว เฮ้ยตัวนี้ที่ยิงเราอยู่ตรงแท่นนี่หว่าตัวเนี้ย ผมจำได้นะ
ตายยัง
ไอ้ที่มันเอาทอมสันมายิงเราอะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยฝั่งข้างบนชุบวงเฉยเลย โอ้โหข้างบนชุบวง
คมจังวะตอนเนี้ย
เอ้าเราทำไมยิงได้คิววะ มันไม่ซ้ำหรอเอ้าตายสองเลย
7 คิวแล้วอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันไม่ซ้ำมันไม่ชุบกันวะ
เจล่าอย่างเดียวอ่ะพี่
แต่ว่ามันชุบวงนะไม่ชุบกันแต่ชุบวง มีคนลอยมาปะไม่มี เฮ้ย
พี่เดชเจล่าอย่างเดียว
พี่เดชข้างหลังมี
วัยรุ่นมาหน่อยวัยรุ่น ดาวหนึ่งตรงเนินดาวหนึ่ง สวยเพื่อน กับเรามีอีกสองเพื่อน
มาตรงไหนนะ ข้างล่าง
ให้กระสุนหมด ดาวอีก
เจ็บมากเลยอ่ะ
มันยิงกันตายเพื่อน ดาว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 
Killing spree.
มันยิงกันตายไปแล้วเพื่อนน่าจะตายเลย เห็นคิวฟีดขึ้นอยู่
เจ็บหนึ่ง
ข้างบนหลังคา
ตายไหนวะ
ปีนขึ้นนะพี่
ครับผม ดาวดาวดาว
Killing spree.
เอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยมาว่ะ
พี่ดูว่าผมแก่ พี่ พี่เบนเองครับ
ตึงก็อันตราย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ถ้าเราไปเล่นกับลงกันผมว่าเข้าวงยากนะเนี่ย พี่ผมว่าเข้าวงก่อนดีกว่าพี่20 วิวงมันจะบีบอะเราต้องไปอีกไกลเลยอะ
ของ
ถ้าเพื่อนไม่ฟังเราตายหากันหมดแน่เลย เหรียญเราก็ไม่ค่อยมีด้วย ที่เบอร์2มีสูบฟ้าไหมพี่
ถูกผมไม่มีเลยพี่ผมไม่มีเลยผมไม่ได้
โอเคครับ
เก็บเลย
เฮ้ยมีตัว เนี่ยว่าละ อยู่บ้าน105พี่แล้วก็หน้าผมเฮ้ยเจ็บป่ะพี่ตัวนี้ ดาว
ร่วงครับ
Killing spree.
เนี่ยเหลือบ้านที่มันยิงอยู่อะ
บ้านเขียวอ่ะบ้านเขียวสองชั้น เนี่ยบ้านกับพี่เกด
ใช้ skill ค้นหา
ดาว
พี่ตรงข้างหน้ามาพี่ข้างหน้ามา
ข้างหน้าไหนครับ
ตรง 75 75 75
75กี่ตัวเนาะ
ตัวเดียวครับพี่ตัวเดียว
อ๋อนี่เหรอในโดนใช่ไหม
ครับพี่ดาวแล้วดาวแล้ว
สวยสวยสวย ฝั่งนู้นมีอีกพี่ฝั่งนู้นมีอีกฝั่งนู้นมีอีก
ฝั่งโน้นข้างบนว่าพี่เหมือนจะข้างบน
เหมือนเอ้ยมันดาวอยู่นี่หว่า ผมซ้ำแล้วพี่
Spree.
น่าจะมีอีกมันยิงกันอะ บนบ้านมั้ง อุ้ยไม่ตาย เข้าวงดีกว่าพี่ พี่ดูขวาไว้เลยนะพี่เบอร์3ขวาอาจจะมีคนวิ่งมาจากทางลงกัน ซ้ายเหมือนโดดเข้าวง
เดี๋ยวพี่มีตัวดีดมา มีตัวดีดเข้าไป
ใช่ตัวที่เราเห็นนั่นแหละพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันเข้าตรงไหนวะ
มันดีดเข้ามาข้างหน้า
จุดลมพลมีคนยิงกันปะ ก็ต้องมีนะขวา
ไม่ได้เปิดไมค์ทั้งทีมอยู่ ลืม
เอ้ยบนบ้านมีตัวพี่บนบ้านมีตัวตรงระเบียง
ไปเลย ลงแล้วลงแล้ว
วิ่งออกป่ะพี่สองตัวสองตัว
ได้
มีตัวไกลด้วยนะพี่ระวังนะ
โอ้โห ว้า
เห็นนั้นน่ะตัวเป็น
ชุบเพื่อนได้ไหมพี่
ไม่ได้เดี๋ยว
ตั้งไอ้วอลชุบเพื่อนได้พี่ตุ้มวอลชุบเพื่อนได้ผมรอยิงให้อยู่
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
มันอยู่ขวาลึกๆนะพี่ระวังนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันวิ่งเห็นไหมพี่มันจะมาตรง airdrop ขวามือ มาแล้ว airdrop แล้ว อุ้ย
มันดีดไปว่ะพี่
ไม่ down อ่ะ
airdrop พี่ airdrop ตรง airdrop นะตัวหนึ่งครับ
ครับผม
เอาวงบีบ <laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไอเดชมีคนโดเนทมา
เฮ้ยไม่ดาวเฉย พี่กระสุน AR เยอะไหมพี่ผมกระสุนหมดว่ะ
อ่าพี่ลงมาเอาก็ได้
เดี๋ยวเอากับผมก็ได้มี200
พี่เอามาให้ตรงผมได้ไหมผมยิงคนอยู่เนี่ย
ได้
เย็ด
น่ะพี่เจาะช่วยผมได้นะพี่ชาย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่นแหละสวยเจาะเลย
240จุด240 ได้แล้ว
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวเพื่อนให้
ลงล่างไหมเอา
มันยิงกันอยู่พี่ขยับไปได้นะพี่
ได้ไหม ไม่ได้แล้วเดินเล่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 น
skill cooldown อยู่
ผมเล่นให้ผมเล่นให้ มันตีกันแล้วพี่ชายมา ขยับตามมาพี่
ยาผมไม่ได้ยินเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เก็บหมดแล้วมั้ง ผมว่าพี่เก็บหมดแล้ว
มันตายหมดแล้วว่ะพี่
ไม่
ยิงกันเองตาย
ขอบคุณครับเจอกันครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ชนะ
ต้อย
เล่นตั้งนานไม่ชนะเลยเนี่ย
ของแท้เจอ
ครับ
DETBUU อ่ะ
เจอกันครับพี่ชาย
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย